นี่นะคะ วันนี้ป๊าป๊ามาหลังจากหวยออกก็ได้กินแค่นี้นะคะ
ข้าวก็ข้าวไหม้ ข้าวแห้ง
กินข้าวแห้ง
มีเจียวไหม
ไม่มี
พอประทังไว้เหรอ
อืม อร่อย
ฮะ
อร่อย เค็มนิดนึงอืมเค็ม
นี่อร่อยนะเนี่ย ได้อยู่อ้าวชน
อร่อย อร่อยมาก
งั้นทำไมคุณไม่เอาชามอันนี้แบบ ชน <laughs> ตอกย้ำความเจ็บปวด
หมูเค็ม
เจียวไข่เป็นแล้วนี่
เป็นตั้งนานแล้ว
ยังเหลืออะไรอีก
ผัดกะเพรา
หืม
กะเพราทำไปแล้ว ไม่รู้อะ
ต้มไข่เป็นไหมต้มไข่
ต้มไข่ไม่เป็นไม่เคยทำ
เฮ้ย ต้มไข่นี่ง่ายกว่าไข่เจียวอีกนะ อืม จะลองความเจ็บปวด ข้าวก็ไหม้นะครับ ข้าวก็ข้าวก้นหม้อ
อืม
กินแบบไม่ไหม้
มากมาก
เพราะว่าวันนี้มันไหม้ทั้งหมดเลย
อืม
ไม่ถูกอะไร
ไหน เราต้องกินคู่กับน้ำเปล่า
เออ ดีนะเราไม่เอาน้ำเปล่ามากินกับข้าวอะ
อันนี้อะไรอ่ะป๊า นี่
อะไร
เราประทังชีวิตได้แล้ว
โอ้โห
แป๊บเอาไปเวฟก่อน
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
มันจะหมดแล้วเนี่ย
อืม
เหรอ ไม่รู้ใส่ว่ะ
เอาน้ำเปล่ามาเป็นแทนน้ำซุปเรา ตอนนี้ข้าวติดคอมากเลยนะ
น้ำก็ไม่ อือหือ กินข้าวไม่ได้
อืม ความเจ็บปวด ฝีมือเด็กแสบนะครับ
อร่อย ไม่ได้อวดเรื่องจริง
ทำไม เล็บ หัวใจจะทำยังไงวะเนี่ย
หัวใจ ไม่ป้าต้องทำแบบนี้
เออนี่ไง
พลิก
นี่แหละ
นิ้วโป้งไม่นิ้วนิ้วอันนี้กับนิ้วกลาง
ยังไง ใครจะทำเป็นเนี่ย
ไม่เอาป้ามันไม่เหมือนหัวใจแบบนี้
อืม
เออ ไปกัน
โอเค
หน้าม้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย